หาดอกถึงไหนนะแม่
นี่นี่เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลแกดูให้
หาดอกกันสองชุดห้าศูนย์สองชุดศูนย์กันยังก็ว่ากันไป
<laughs> อันนี้เขาอย่างเขาเจ้าของมาลงเดี๋ยว หรือว่ากวาดซื้อๆ
หมวกมันขาดหมวกมันแตกครับ
ตรงไหนอะคุยตรงไหน
พูดแล้วพูดแล้วมันนั่งต่อพุ่นทีนี่
ไป
เตียงเตียงไป
บอบอตรงนู้นก็ได้เนี่ยตรงนู้นก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้บอบอบอยากบอยาก โอ้ ของแท้ <laughs> ล่องรอย โอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้รถอ้อยโอ้ยคันนี้หลายล้านที่แหลมคันนี้จักบาท สิบสองล้านป๊าด
เจ็ดเจ็ดปี จะออกไปแล้วว่าหรอ
อันนี้แล้วยัง ป๊าสิบสองล้านผ่อนอันนี้ผ่อนเสร็จแล้วนะสิบสองล้าน อันนี้เขาเขาจะทำอะไรที่แหลม
หมวกมันตั้งมามันแตกมันตามหมวกกัน
อ๋อ
อ๋อปลาอะไรหรอ ตามเสร็จแล้วว่า อ๋อ
อันนี้
ตำต้นไฟแมงไปเลย ว้ายไม่มีโครยอะไร
อันนี้ละ โอ้คันนี้สิบสองล้าน
เป็นไหนเป็นไหนรถเอาไปหรือเปล่า
ฮะ
รถเอาไปยัง
ยังยังยังเดี๋ยวแล้วที่นี่อันที่นี่ศูนย์ก็โทรหายัง เดี๋ยวแล้วที่นี่รถจอดอยู่ไหน
บ้านครับ
มีไผอยู่บ้านบ่ มีไผอยู่บ้านบ่
แต่นี่แฟน
กุญแจรถอยู่ใส่ปะเนี่ย
แฟนรถอยู่บ้านเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ้งให้ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ปีน อันนี้ขึ้นไปเบิ้งได้ปะ มันจะตกไหมวะเนี่ย เอ้ยโอ้ย โอ้โห บาสคันละสิบสองล้าน โอ้โหแล้วงี้เปิดเปิดงี้เขาไม่โอ้โห อือหือ อันนี้คือรถคันละสิบสองล้าน โอ้โหเบาะลมด้วย เมื่อกี้ใส่เข้าอันนี้คือภายในนะครับโอ้โหมีแอร์ โอ้โหคันละสิบสองไอ้นี่สิบสองล้านนี่มือสองนะ โอ้โหตื่นตาตื่นอันนี้ เป็นของพี่แหลมนะครับพี่แหลมนี่พี่ต่ายจะเรียกว่าทิดแหลม <laughs> เรียกขินคุ้นตั้งแต่แรกเลยครับคืออันตอนแกมาซื้อรถกับอันทิดทิดทิดแกก็จะเรียกอย่างนี้แหละ อันนี้จะมีอะไรบ้างไม่รู้ อือหือ ก็จะมีจอ อันนี้คือภายใน อืม อืมอันนี้ตัวกรองอากาศ อืม อือหือ โอ้โหอันนี้เป็นรถรถตัดอ้อย อือหือ คันละสิบสองล้านมือสอง อันอันนี้จะกลับบ้านแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะ
เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูไอ้รถคันนั้นหน่อยไหมถ้าสมมติผมนั่นไปได้ผมก็จะขับไปเลยไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาลงก่อน
บอสที่บอกว่าไฟมันโชว์แต่ไหม ก็เลยคือไม่มีเวลาไปศูนย์ก็คือถ้าผมดูแล้วถามช่างแล้วไม่มีอะไรก็คือผมก็จะได้ขับไปเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวกันให้ไปขับมาหาอยู่นี่เดี๋ยว
ครับ ได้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 ครับ อืม อันนี้น่าจะชนแตก อันนี้เดี๋ยวเพิ่นขับมาเดี๋ยวผมขับไปเลย
ครับครับรถตัวไหนเอาไปเบิ้งไหนเนี่ยเป็นยังไง มันมีเวลาไปหรอก
ได้ได้ได้ อันนี้มันเป็นอย่างนี้แตก
ตามต้นไม้ครับ
ดอกอยู่ไส
อืม ดอกต้องหา เบอร์สิบสาม ดอก
อันนี้คือ
มีบอยอยู่หันเลยหรอ นั่น
อันนี้คือไปชนชนต้นไม้
ยางมาอยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่ไม่แล้วทีนี้เราเราจะซ่อมยังไง
ก็จะเปล่าก่อนครับก็เลยซื้อไหม
โอ้โห จะซื้อใหม่นี่จักบาทเนี่ย
สามหมื่นกว่าครับ
ฮะ
สามหมื่นกว่า
อันนี้นะ โอ้
ดอกเบอร์ไหนนายก
ไอเนี่ยสามเฉพาะไอตัวเนี้ยสามหมื่น
ดอกเป็นตัวนี้ครับ เจ้าเล็ก
สิบ
เล็กสองมิลป่าวะ
สิบสองล้านโอ้
เอายุเล็ก
แต่ก็ต้องบอกว่าคนที่เขา
ไม่
เขาทำเขาเล่นนี่เขาว่านั่นได้จริงๆเนาะเขารู้จักซ่อม โอ้ ส่วนพี่เปิ้ลก็ไปเสนอราคาลูกค้าฝั่งนู้น อันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจนะครับว่ามันกี่แรงม้า โอ้ สุดยอด สุดยอด อ่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นรถอ้อยก็ดูเอาไว้เด้อ เออ สุดยอด สุดยอด มือสอง สิบสองล้าน อืมอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายต้องขับรถลูกค้าไป